สวัสดีตอนแลงเด้อจ้า มื้อนี้โบเอาคลิปแกงผักหวานใส่ปลาค่อมาให้เบิ่งเนาะจ้า โบบ่ได้ถ่ายคลิปกินดอกจ้า เอาวิธีทำมาให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ กะต้มผักหวานแล้วก็พริกแกงใส่จ้ะ กะเฮ็ดแบบอีสานบ้านเราล่ะจ้ะ เฮ็ดแบบสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ อันนี้สูตรแม่โบเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ เฮ็ดแบบบ้านๆจ้ะ แต่ว่าแซ่บแซ่บเด้จ้ะ อันนี้คือโบกินกินไปเมื่อวานนี้ตอนแลงจ้ะ โบหัวแต่เอาคลิปมาให้เบิ่งมื้อนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปจ้ะ ที่จริงอะว่าสิอยากเอาใส่ไข่มดแดงล่ะจ้ะ แล้วมื้อนี้มันหามดแดงบ่ได้จ้ะ ก็เลยได้ใส่ปลาค่อ ปลาค่อก็ที่หามาไว้ล่ะจ้ะ เอาขังไว้ได้หลายหลายปลาค่อจ้ะ เดี๋ยวมันเหลืออยู่ ผักหวานได้มาตั้งหลายจ้ะ งวดหน้าค่อยสิใส่ไข่มดแดงจ้ะ นี่จ้ะ เอาเนื้อปลาใส่ลงไป หอมหอมเด้จ้ะตอนนี้นะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ <laughs> ใส่ลงไปแล้วก็บ่ต้องคนจ้ะ แล้วก็ปล่อยให้มันเดือดจ้ะ นี่จ้ะ แล้วเราก็ค่อยค่อยตักเอาฟองออกเนาะจ้ะ เอาฟองออกให้เบิดละจ้ะ ปลาปลาแป๊บเดียวก็สุกแล้วจ้ะ แต่ว่าผักหวานเราต้มโดนหน่อยนึงจ้ะ แล้วจั่งค่อยมาใส่ปลาจ้ะ เนื้อปลาแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วจ้ะ ตอนเอาผักหอมผักหยังใส่โบบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ก็เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ แซ่บ ซดร้อนๆมีแฮงคักขนาดเลยจ้ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ <laughs> อาหารอีสานบ้านเราแซ่บที่สุดนั่นนะ เต็มหม้อบักใหญ่หนึ่ง หม้อใหญ่เด้นี่จ้ะ หลายคักเด้อจ้ะ มื้อนี้ผู้ใดมักคลิปนี้โบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบแหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะ คลิปกินเนาะจ้ะ มื้อนี้โบก็สิขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ